ข้อสอบแพทนะครับของเดือนมีนา อันนี้เป็นเรื่องของเลขยกกำลัง ก่อนที่เราจะดูโจทย์เนี่ยผมขอให้หลักการในการทำโจทย์เลขยกกำลัง นะครับก่อนเลย โจทย์เลขยกกำลังนะครับนะก็คือมันจะเป็นสมการเลขยกกำลังมาให้นะครับมันจะมีอยู่2ลักษณะ นะครับลักษณะแรกเนี่ย หลักการในการทำลักษณะแรกนะครับก็คือว่าเราทำ ส่วนที่มันเป็นตัวเลขฐานเนี่ยด้านล่างเนี่ยนะครับนะให้มันเท่ากันได้ ถ้าทำเท่ากันได้เนี่ย ก็คือฐานมันจะเท่ากัน นะครับด้านบนเป็นตัวแปร เลขชี้กำลังเป็นตัวแปรนะครับ ทำตัวเลข2ตัวนี้ให้มันเท่ากันได้ตัวเลขด้านล่างนี่ ถ้าทำเท่ากันได้เนี่ยนะให้ทำเลย นะแล้วเราจับเลข ชี้กำลังเท่ากัน นะ ก็คือถ้า a ยกกำลัง x เท่ากับ a ยกกำลัง y เราก็สรุปได้เลยว่า เลขด้านบนเนี่ยเท่ากัน นะครับ นะก็คือปลดฐานออกได้นั่นเองนะครับ หรือแบบที่2ถ้าเราทำฐานให้มันเท่ากันไม่ได้ นะครับในกรณีนี้ก็คือว่ามันเป็น a กำลัง x นะ ถ้าทำเท่ากันไม่ได้ ให้เราทำเลขชี้กำลัง ด้านบนนี้ให้มันเท่ากัน นะ ก็คือว่ามันจะอยู่ในรูปของ a กำลัง x เท่ากับ b กำลัง x เหมือนกัน นะทำตัวบนให้เหมือนกัน แบบแรกเนี่ยคือทำด้านล่างให้มันเหมือนกันฐานนี่ให้มันเหมือนกันแบบที่สองก็คือทำฐานให้มันเท่ากันไม่ได้เราก็มุ่งที่จะทำด้านบนให้มัน เหมือนกันนะครับ ถ้าเป็นในลักษณะนี้แล้วเนี่ยเราก็สรุปได้เลยว่าไอ้ตัวที่อยู่ด้านบนเนี่ยมันเท่ากับ0นะครับเพราะอะไรก็ตามยกกำลัง0มันจะได้1ตลอดนะครับแสดงว่าตัวนี้ก็1 1เท่ากับ1ก็คือสรุปว่า x เนี่ยเท่ากับ0นะครับการทำโจทย์เลขยกกำลังเนี่ยมันมี อยู่2ลักษณะเท่านั้นนะครับผมขอให้นักเรียนจดจำแล้วเดี๋ยวเราจะนำไปใช้นะครับกับโจทย์ข้อนี้นะครับมาดูโจทย์ข้อนี้ได้เลย นะครับโจทย์ข้อนี้เนี่ย เวลาเราทำเนี่ยนะครับเขาให้มานะครับ4ยกกำลังตัวแปรเนี่ยเท่ากับ128 3ยกกำลังตัวแปรนะครับเท่ากับ81แล้วก็ถามว่า y นะ y ก็คือตัวแปรด้านบนเนี่ยมีค่าเท่ากับเท่าไหร่ เราก็ใช้หลักการที่เรารู้มาเลยมีอยู่2อย่างเนี่ยนะครับเราดูตัวแรก4กับ128ทั้งคู่เนี่ย นะสามารถทำเป็นฐาน2ได้เราก็จัดการเลยนะครับนักเรียน เอาเลยนะครับก็คือตัวนี้เนี่ยมันจะเป็น2 4เนี่ยก็คือ2กำลัง2 อันนี้ก็คือ4แล้วก็ ยกกำลังด้วย x ลบ y เท่ากับ2ตัวนี้นะครับ128เนี่ยนะครับมันก็คือ2ยกกำลัง7นะ128ก็คือ2ยกกำลัง7แล้วทีนี้เนี่ย นะเราก็ใช้คุณสมบัติของเลขยกกำลังพื้นฐานธรรมดานะ เปิดวงเล็บมาเนี่ยมันก็จะเป็น 2x ลบ 2y อันนี้2ยกกำลัง 2x ลบ 2y เราก็จับเลยครับ 2x ลบ 2y นะก็คือ2คูณกับตัวเนี้ยกระจายเข้าไป เท่ากับ7นะเป็นสมการที่1ชุดแรกนี่จบแล้วนะจบแล้วนะครับทีนี้มาดูชุดที่2ชุดที่2เนี่ย นะครับมันก็จะเป็น3อันนี้เป็นจำนวนเฉพาะอยู่แล้ว นะเพราะฉะนั้นก็เขียนเลย3ยกกำลัง 2x บวก y เท่ากับ81 81มันก็คือ3ยกกำลัง4นะพอฐานเหมือนกันแล้วเหมือนเดิมนักเรียน จับเลยครับจับเลขชี้กำลังเพราะฉะนั้น 2x บวก y เท่ากับ4เป็นสมการที่2นะพอได้สมการ2ตัวแล้วเนี่ยนักเรียนทำยังไงก็ได้ให้หา ค่า ของ y ให้ได้นะครับนะก็แล้วแต่พลิกของใครส่วนที่ผมจะแสดงก็คือผมนำสมการที่1นะครับนำ1ลบด้วยสมการที่2นะครับ สมการที่1ลบด้วยสมการที่2ก็คือจะได้ 2x กับ 2x เนี่ยมันก็จะตัดกันไปนะ ลบ 2y แล้วก็มาลบด้วยตัวนี้ลบ y ก็เป็น ลบ 3y นะครับอันนี้ก็คือฝั่งซ้ายนะผมจับฝั่งซ้ายลบกันลบ 3y ทีนี้ฝั่งขวาเนี่ยมันก็จะเป็นตัวเลข7ลบ4ก็เหลือ3เราก็จะได้ค่า y แล้ว y ก็เท่ากับลบ1นะก็เป็นอันจบ นะครับ แล้วเราก็ไปดูในช้อยนะครับช้อยมันก็จะอยู่ในช้อยข้อที่2นะครับก็ตอบช้อยข้อที่2นะครับตอบลบ1อันนี้เป็นข้อสอบเดือนมีนานะครับข้อสอบที่นักเรียนเจอมานั่นเองนะครับไม่รู้ว่านักเรียนจะจำกันได้หรือไม่นะ ผมขอย้ำอีกทีนะครับหลักการในการทำก็คือข้อนี้เนี่ยทำฐานให้มันเท่ากันได้ก็ทำฐานให้มันเท่ากันพอทำฐานให้เป็นฐานเดียวกันแล้วเนี่ยจับเลขชี้กำลังมา ตั้งเป็นสมการจะได้สมการ2สมการนะครับสมการเนี่ยมันจะมี2ตัวแปร มี x กับ y นะครับ จัดการแก้สมการหาค่า y ซะ นะครับก็จะได้คำตอบที่ต้องการ นะครับ ก็หวังว่านักเรียนจะใช้หลักการนี้ในการทำข้อสอบนะครับ ก็วันนี้ก็ข้อสอบชุดนี้ก็ สำหรับข้อนี้ก็พอก่อนนะครับอันนี้ก็เรียบร้อยแล้วนะครับ